สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกิฟอีกแล้วนะคะ วันนี้กิฟจะมารีวิว Colly Plus 10,000 มิลลิกรัมตามสัญญานะคะ ก็ตอนนี้ได้มาแล้วเป็นแพ็กเกจอย่างนี้นะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ กล่องของ Colly Plus 10,000 มิลลิกรัม ก็เรามาดูกันเลยว่า Colly Plus 10,000 มิลลิกรัมนี้ผ่านอย.หรือเปล่านะคะ นี่เราก็มาดูอย.เลย นี่นะคะเลขที่อย. 1010474110764 นะคะ ก็ถ้าไม่เชื่อก็มาดูกันว่า ในเว็บอย.มีเลขที่อย.นี้ไหมหรือเปล่านะคะ ว่า Colly Plus 10,000 มิลลิกรัมนี้ได้ผ่านอย.หรือเปล่า นี่กิฟก็เช็คเองกับมือเลย นี่นะคะ เว็บไซต์ของอย.หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นี่ ก็ 1010474110764 นะคะ นี่ตามที่ข้างกล่องเขียนก็ กิฟก็เช็คในเว็บอย.นี่ค่ะ ก็ใส่เข้าไป 1010474110764 นะคะ ก็จะขึ้นว่า Colly Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Fish Hydrolyzed Collagen แอลกลูตามีน แอลซิสเทอีน และแอลกลูตาไทโอนนะคะ สถานะคือคงอยู่ เนี่ยค่ะ ก็คือ Colly Plus ของเราปลอดภัยผ่านอย.เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ดูกันอีกที ค่ะ ก็ส่วนผสมส่วนประกอบของ Colly Plus นี้มีอะไรบ้าง ก็จะมี Fish Hydrolyzed มีแอลกลูตามีน มีแอลซิสเทอีน แล้วก็แอลกลูตาไทโอนนะคะ นี่ 3L ที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็มีไกลซีน มีแคลเซียม ascorbate แล้วก็ เบต้าแคโรทีนนะคะ แล้วก็วิตามิน B3 นะคะ ที่เพิ่มเข้ามา นี่ ช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็คือ เบต้าแคโรทีนนี้ก็คือ เบต้าแคโรทีน แล้วก็วิตามิน B3 นี้ช่วยในเรื่อง ความขาว แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็คือตัวนี้มันเพิ่มแอลกลูตาไทโอนขึ้นมา250 มิลลิกรัม ก็ผ่านอย.แล้ว คือ ใน rate ของอย.เขาให้ใส่แค่ 250 มิลลิกรัมนะคะ ตามที่อย.อนุญาต ก็ส่วนผสมเพิ่มเข้ามาก็คือช่วยในเรื่อง อย่างที่บอกต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยในเรื่องความขาว คือ ทั้งหมดที่รวมกันเนี้ย คือจะทำให้ ประสิทธิภาพในการดูดซึมมันง่ายขึ้น แล้วก็ เขาเรียกว่าไงอะ ช่วยในเรื่องสุขภาพด้วย แล้วก็บำรุงผิวพรรณ อะไรประมาณนี้ เอาเป็นว่าเรามาดูกันว่าหน้าตาของ Colly Plus จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู ลืมบอกราคาว่าเท่าไหร่ ก็ข้างกล่องราคาจะอยู่ที่ 1,950 บาทนะคะ นี่ 1,950 บาท มี 15 ซอง แต่ว่า ราคาโปรโมชั่นเปิดตัว อยู่ที่กล่องละ 1,500 บาทเท่านั้นนะคะ นี่หน้าตาของคอลลี่พลัสเป็นอย่างนี้ ก็จะมี ล็อตแล้วก็มีวันเดือนปีที่ผลิต แล้วก็วันเดือนปีที่หมดอายุนะคะ นี่ ก็ 15 ซอง นี่อุ้ย นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ก็ ใครสนใจก็ติดต่อกิฟได้เหมือนเดิม <laughs> เอาเป็นว่า ควรที่จะซื้อ คอลลี่พลัสหรือว่าคอลลี่คอลลาเจนกับตัวแทนจำหน่าย ที่ บริษัทกำหนดไว้นะคะ ก็กิฟก็ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้อง นี่ได้รับใบ cer ด้วย นี่ หน้าตาของใบ cer ใหญ่มากเลย Certification of Colly Collagen นะคะ เห็นชื่อกิฟไหมนางสาวกรกนกทองเกล้า นี่ อ่าน เห็นไหม มันเลิศตรงนี้นี่แหละ <laughs> ก็เป็นว่าคือ อยากทานคอลลี่คอลลาเจนหรือว่าคอลลี่พลัสอย่างปลอดภัยแนะนำให้ซื้อกับตัวแทนจะดีกว่านะคะ ส่วนใครที่สนใจคอลลี่พลัสก็ตอนนี้สินค้าได้หมดชั่วคราว อันนี้ เหลืออยู่กล่องเดียว กิฟก็ยังไม่ได้ทานเองเลย ก็เอามารีวิวให้ดูว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ส่วนผสม ส่วนประกอบ แล้วก็ เลขที่อย.เป็นยังไง ส่วนวิธีการทานก็ ทานก่อนนอนวันละ1ซองก็พอนะคะ เพราะว่า มันมีปริมาณคอลลาเจน 10,000 มิลลิกรัม ซึ่ง มันเยอะแล้ว แล้วก็ไม่ต้องทานวิตามินซีเพิ่มนะคะ ค่ะ ก็ สัก 7 วันก็มันก็คงจะเลิศเป๊ะแล้วล่ะนะ <laughs> เอาว่าใครที่ได้ทานคอลลี่พลัสแล้วก็ช่วยกิฟรีวิวด้วย ก็มาร่วมสนุกรีวิวกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมี ของแถมสิทธิพิเศษให้ลูกค้าที่รีวิวให้กิฟนะคะ <laughs> หลายคนบอกว่าตัวนี้กับตัวเก่า 6,000 คอลลี่คอลลาเจน 6,000 มิลลิกรัม กับ 10,000 มิลลิกรัม อันไหนดีกว่ากัน ก็มันก็ดีทั้งสองแบบนะคะ <laughs> อยู่ที่ว่า ชอบรสชาติไหนมากกว่า แล้วก็ บางคนก็ อยากใสเร็วๆ ผิวขาวออร่าเร็วๆ ก็จะเลือกทาน 10,000 มิลลิกรัม บางคนก็ชอบรสชาติสตรอเบอรี่รสเก่าก็จะเลือกทานคอลลี่คอลลาเจนตัวนี้ตัวเดิมนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ 6,000 มิลลิกรัม ตัวนี้ 10,000 มิลลิกรัมนะคะ โอเค ถ้าใครสนใจก็ติดต่อกิฟได้เหมือนเดิมที่ Colly Collagen Group Gift นะคะ แล้วก็อีกเพจหนึ่งคือทั้งสองแฟนเพจที่กิฟใช้อยู่คือ 1 Colly Collagen Group Gift 2 แล้วก็ Colly Plus 10,000 mg นะคะ มี 2 เพจเท่านั้น หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ ผ่านอย.ทั้งสองตัวเลย <laughs> ก็ถ้าใครหาเพจไม่เจอเดี๋ยวกิฟจะขึ้นใต้คลิปให้นะคะ แล้วก็ส่วนเบอร์โทรที่ติดต่อกิฟได้ก็คือ 0910613394 ค่ะ เอาเป็นว่านึกถึงคอลลาเจนต้องคอลลี่คอลลาเจนเท่านั้นนะคะ เพราะความสวยส่งต่อได้ บ๊ายบายค่ะ